วาเลนไทน์ได้ผ่านไปแล้ว แต่ใจของเทรดเดอร์ยังสั่นไม่หายครับ เพราะว่าในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่น่าสนใจว่าทองคำในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ย บอกเราว่าอย่าหลงเชื่อภาพที่เห็นครับ เพราะว่าหลังม่านเนี่ยมีอะไรที่ซ่อนอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของทางเฟด การประกาศตัวเลข จี ดี พี ครั้งนี้จะทำการทุบทองร่วงลงมาตามภาพที่เราเห็นหรือเปล่า หรือจะขึ้นไปยืนทำ all time high ใหม่อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีผมข้าวนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest to the Moon นะครับ วันนี้เรามาทำบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์กันว่า ทองคำจะเป็นไปตามภาพที่เรามองหรือจะมีการพลิกผันอะไรหรือเปล่า อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไป พร้อมกันแล้วเริ่มกันเลยครับ พอเราเข้ามาในสู่หน้าของกราฟนะครับ หลังจากวันศุกร์ที่เราได้คุยกันว่า ทองคำมีโอกาสเบรกโครงสร้างขึ้นไปแล้ว พุชขึ้นไปถึง ห้าพันสี่สิบสี่ ก็ราคาก็มาชนจริงๆด้วยนะครับ นะหลังจากมีการรอดู pullback เล็กๆน้อยๆนะครับ ในวันศุกร์ก็ยินดีสำหรับพี่ๆที่ได้กดออเดอร์แถวบริเวณ สี่เก้าหกศูนย์ กันขึ้นมาด้วยนะ ก็วิ่งกันมากว่า หกพัน กว่าจุดไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ แปดพัน กว่าจุดนะครับ ก็ยินดีด้วยนะ เราลบก่อนนะครับ ภาพที่เรามองกันนะครับ ราคาเนี่ย ถ้าเปิดภาพใหญ่ขึ้นมาปุ๊บ เปิดเป็นภาพ เอช สี่ นะครับ เปิดเป็นภาพ เอช สี่ ขึ้นมา ตอนนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยทำโครงสร้างที่เป็น Channel ขึ้นมาปุ๊บ แล้วราคาครับมีการหลุด Swing Low ล่วงหล่นลงมาครับ มีการหลุด Swing Low ล่วงหล่นลงมา Pull back ขึ้นมา test แล้วไม่ผ่านล่วงต่อ แล้ว Pull back ขึ้นมา test ใหม่ไม่ผ่าน อันเนี้ยเราน่าจะรอดูว่าราคาสามารถจะขึ้นไปยืนแถวบริเวณ ห้าพันหนึ่งร้อย ได้หรือเปล่า ถ้าสามารถขึ้นไปยืน ห้าพันหนึ่งร้อย ได้ โครงสร้างโดยรวมยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า Swing Low เดิมนะครับ ยังอยู่ข้างล่างอยู่ไม่มีการทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิมมาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ณปัจจุบันมีการหลุด Channel ลงมานะครับ หรือว่าหลุดกรอบลงมา แต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้น Swing Low ก็ยังไม่ถูกทำลายนะครับ โดยรวมยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นได้อย่างง่ายดายนะ ใน Time Frame เอช สี่ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป้าที่เราจะต้องรอดูและน่าติดตามดูว่าราคาจะสามารถทะลุขึ้นไปยืนได้หรือเปล่า คือแถวบริเวณ ห้าพันแปดสิบสี่ จนถึง ห้าพันหนึ่งร้อย นั่นเอง ถ้าตีเลขคร่าวๆก็ ห้าพันหนึ่งร้อย ก็ได้นะครับ เป็นโซนที่น่าสนใจที่จะรอดูว่าถ้าราคาสามารถหลุดแล้วขึ้นไปยืนเกิน ห้าพันหนึ่งร้อย ได้ มีโอกาสที่ราคาอาจจะไปเยือน ห้าพันสามร้อย ใหม่อีกครั้งก็ได้นะครับ และทีนี้ถ้าหลุด ห้าพันสามร้อย ขึ้นไม่ได้ เป้าที่เขาจะถึงคือ swing high ข้างบนนั้นเลย คือ high เดิมของเขาอยู่แถวบริเวณ ห้าพันหกร้อย นั่นเองนะครับ โซนนี้ ห้าพันหกร้อย นะครับ เป็นโซนที่น่าจับตามองว่าราคาจะกลับขึ้นไปยืนโซนนั้นได้อีกหรือเปล่า ถ้ายังเป็น corrective wave ในฝั่ง sideway up ขึ้นไปอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าพอขึ้นไปถึงตรงนั้นแล้วจะมีการปรับตัวทุบร่วงลงมาต่ออีกครั้งไหมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเรามาดูกันณปัจจุบันเป็นเทรนด์ขาขึ้น รอถ้าเบรกแถว ห้าพันหนึ่งร้อย ขึ้นไปได้ ก็น่าจะสนใจที่จะถือขาขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าราคาไม่ทะลุ ห้าพันหนึ่งร้อย ขึ้นไปได้ แล้วราคาวกกลับลงมานะครับ หลุดใต้ swing low อันนี้ time frame เอช สี่ เราค่อยๆย่อยเนาะ หลุดใต้ swing low แถวบริเวณ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ ลงไปได้เนี่ย เป้าถัดไปที่ราคาจะมาถึงก็คือ swing low เดิมของเขานะครับ ที่จะมาได้เนาะผมตีตรงนี้ก็ได้ย้ำไว้แถวนี้ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ บวกลบนะ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วเป้าถัดไปที่ราคาจะลงมา ก็คือแถวบริเวณ ห้า สี่พันห้าร้อย นะครับนะก็คือมี สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ กับ สี่พันห้าร้อย ถ้าราคาหลุดล่วงจาก สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ ลงมานะครับ นั่นคือเป้าที่เราดูกันไว้ แต่ถ้าราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือ ห้าพันหนึ่งร้อย ได้นะครับ ราคามีโอกาสจะขึ้นไปแต่แถว ห้าพันสามร้อย ในเซตแรกก่อนนะครับ และเป้าถัดไปคือ ห้าพันห้าร้อย กับ ห้าพันหกร้อย นั่นเลยเนาะนะครับอ่ะเรามาดูใน time frame เอช หนึ่ง กันต่อนะครับ ภาพโดยรวมเป็นอย่างไร แต่ผมก็ยังบอกว่าเทรนขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะว่า swing low ใน time frame เอช สี่ และ เอช หนึ่ง ยังไม่ถูกทำลายลงนะครับ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นได้อย่างชัดเจนนะนะเป้าพอๆกันเลยนะครับ มาชนเช็คแถวนี้ก่อน ห้าพันสองร้อย นะครับ แล้วอาจจะลงมา test ห้าพันหนึ่งร้อย แล้วค่อยเด้งขึ้นไป test แถว ห้าพันสามร้อย จนถึง ห้าพันสี่ร้อย เนี่ยเป็นโซนที่น่าสนใจ ถือว่าที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่าเฮ้ยภาพมันอาจจะลวงหลอกเราหรือเปล่าอันเนี้ยนะครับ ต้องรอดูจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ถ้าราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือ ห้าพันหนึ่งร้อย ได้จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสำหรับคนที่อยากจะถือขาขึ้นขึ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้าใครลุ้นที่จะขาลง ราคาต้องไม่เกินแถว ห้าพันห้าสิบ กับถึง ห้าพันหนึ่งร้อย ถ้าราคาขึ้นไปเช็คย้ำอีกครั้งหนึ่งในโซนบริเวณนี้อาจผมตีเป็นกรอบเลยนะครับ เราจะได้เห็นภาพด้วยกัน กรอบนี้นะครับก้อนนี้ทั้งก้อนเนาะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงของ key level นะครับ มีคนสนใจในบริเวณนี้ค่อนข้างมากนะครับ ราคาเลยมาย่ำแถวนี้บ่อยหน่อยนะครับ ฉะนั้นแล้วต้องรอลุ้นในสัปดาห์หน้าวันจันทร์เปิดมาจะเปิดแก็บทะลุไปเลยไหม หรือเลือกจะขึ้นไปชนแล้วค่อยๆร่วงหล่นลงไปนะครับ ตามภาพของกราฟตามเทคนิคเนาะเพราะตอนนี้มันหลุดมาใต้ Channel แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน time frame เอช หนึ่ง ก็ตามเห็นไหมราคาหลุดร่วงลงมาใต้ Channel เสร็จแล้วราคา pull back ขึ้นมา test channel แล้วไม่หลุดขึ้นไปต่อนะครับราคาร่วงลงมาต่อขึ้นมา test แล้วยังไม่ผ่านเข้าไปอีกนะครับ อันนี้อาจจะนิยามได้ว่าถ้าราคาสามารถหลุดร่วงลงมาต่ำกว่า สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ ได้เนี่ยภาพจะเป็นการกลับตัวเป็นเทรนขาลงต่อแล้วนะครับนะภาพจะเป็นภาพนี้ร่วงหล่นลงมากลับตัวเป็นเทรนขาลงต่อแล้ว ฉะนั้นวันจันทร์เป็นวันที่น่าตัดสินใจวันจันทร์วันอังคารนะครับ ต้องไปดูอีกว่ามีข่าวตัวไหนส่งเสริมให้กับเราบ้างนะครับ พูดถึงข่าวแล้วอะเราไปดูใน Forex Factory กันหน่อยว่า มีข่าวอะไรที่น่าติดตามน่าสนใจในสัปดาห์หน้าบ้างนะครับ วันจันทร์เปิดมาก่อนเลยคือ Bank Holiday ครับ all day เลยนะครับ วันจันทร์เป็นวันหยุดของ ยู เอส นะครับ ตามมาด้วยวันอังคารมีข่าวอะไรไหมเอ่ย มีแค่ Empire State Manufacturing นะครับ นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตัวเลขคือส่งผลให้ดีขึ้นกับทางสหรัฐนะครับทำให้ ยู เอส น่าจะแข็งค่าขึ้นทองน่าจะร่วงในระยะสั้นนะ แต่ไม่น่ามีผลกระทบมากมายขนาดนั้นนะครับ มาต่อในวันพุธที่ สิบแปด ครับ พุธที่ สิบแปด ตอนช่วง สองทุ่มมี Core Durable Goods นะครับ หรือว่าสินค้าคงทนของทางสหรัฐนะครับ คาดการณ์ว่าจะซื้อเข้ามาน้อยลงนะครับ จาก ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ ลงมาเหลือ ศูนย์จุดสาม นะ ยู เอส น่าจะอ่อนค่าลงเล็กน้อย แล้วก็มีตัวที่น่าสนใจของเรานะครับ จากวันพุธนะครับ นับมาจนถึงตีสองข้ามมาวันพฤหัสนะครับ เราจะเจอกับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minute ในตอนช่วงตีสองนะครับ ตัวนี้น่าติดตามชมว่าทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี เขาจะมีการประชุมแบบไหนอย่างไรบ้างเกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจบ้านเมืองของทางสหรัฐนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีโปรเจกต์อะไรออกมาอีกนะครับ ถ้าใครอยากติดตามชมก็ลองหาพื้นที่ได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Bloomberg หรือว่า ซี เอ็น นะครับ ซี เอ็น เอ็น เนาะ ลองติดตามดูได้นะครับ แล้วก็วันพฤหัสนะครับ จากที่เจอตัวของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minute ไปแล้วนะครับ ตอนช่วง สองทุ่มครึ่ง จะมาเจอกับ Unemployment Claim หรือว่าผู้ว่างงานมารับสวัสดิการ เขาคาดการณ์ว่าจะเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ จาก สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นมาเป็น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ จากครั้งที่แล้วเห็นว่ายังอยู่ที่ สองแสน กว่าๆนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สองแสนสามหมื่น นะครับ ดูทรงแล้ว ยู เอส น่าจะอ่อนค่าแล้วทองอาจจะพุ่งขึ้นไปต่อได้นะครับนะ แล้วก็ตัว pending home sales ครับ เป็นตัวที่น่าสนใจ ส่วนตัว Fed Manufacturing ตัวนี้ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ตัว pending home sales เป็นตัวที่น่าสนใจอีกเหมือนกัน เขาคาดการณ์ว่าจะฟื้นคืนกลับมานะครับ จากลบ เก้าจุดสาม ขึ้นมาเป็น สองจุดสี่ มีคนจองบ้านเยอะขึ้นนะครับนะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไปทางไหนบ้างนะเศรษฐกิจสหรัฐจะดีขึ้นตามที่เขาคาดการณ์ไว้ไหมนะครับ มาดูในส่วนของวันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบ ช่วง สองทุ่มครึ่งจะมี เอ ดี พี นะฮะ เอ้ย Advanced จี ดี พี Quarter ต่อ Quarter แล้วก็มี Core พี ซี อี Price Index มาด้วย โอ้โห แล้วก็มี Advanced จี ดี พี ตัว Price Index เข้ามาอีกนะครับ ตามต่อด้วย Fed Manufacturing พี เอ็ม ไอ กับ Service พี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็มี New Home Sales โอ้โห วันศุกร์นี่ข่าวมาแบบล่ำซำมากๆนะครับ อันนี้ต้องรอติดตามชมมากๆนะ ผมบอกเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงของเดือน November ก็ยังไม่มีตัวประกาศตัวเลข New Home Sales มานะครับ เขาก็เลยจะมาประกาศช่วงเดียวกันตอนช่วงสี่ทุ่มนั่นเองนะ อันนี้น่าติดตามชมมากๆนะครับ วันศุกร์นี้เป็นวันพระเอกของสัปดาห์นี้เลยนะครับ รองจากตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี มาด้วยนะครับ ในวันพฤหัสนะครับ บอกเลยว่าพฤหัสศุกร์นี้ มันแน่ๆนะครับนะ ถ้าใครชอบเล่นเทรดคู่กับข่าวนะ อ่ะ เราค่อยๆมาดูกันว่าข่าวแต่ละตัวเป็นไงบ้างนะครับ Advanced จี ดี พี นะครับ เขาบอกว่าครั้งที่แล้วอยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ต้องรอดูด้วยนะครับว่าตัวเลขจริงพอออกมาจริงๆเนี่ย ตัวเลขหลังอาจจะมีการปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ต้องรอดู เขาบอกว่าตัว จี ดี พี เนี่ยจาก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในครั้งที่แล้ว ครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะปรับตัวลดลงเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ ยู เอส อ่อนค่าลงแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าตัวเลขออกมาตามนี้จริงๆนะ บอกเลยว่า ยู เอส อ่อนค่ามากๆ และทำให้ทองเนี่ยอาจจะพุ่งกลับคืนขึ้นไปสูงมากๆก็ได้นะครับ ต่อมาคือตัว Core พี ซี อี Price Index ครับ ครั้งนี้เขาคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดสอง ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสาม ปรับตัวเล็กน้อยแต่ส่งผลดีอย่างมากนะครับ ต่อทางสหรัฐนะ ฉะนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็ Fed Manufacturing กับ Service นะครับ เขาคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งคู่เลยนะครับ ส่งผลให้ ยู เอส น่าจะแข็งค่าแล้วทองอาจจะอ่อนค่าลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำว่าให้ดูว่าตัวเลขจริงเนี่ยออกมาเป็นอย่างไรแล้วส่งผลกับหน้ากราฟมากมายขนาดไหนนะครับ เพราะว่าต้องดูว่าบางทีข่าวเนี่ยมันสื่อมาตรงๆก็จริงนะครับ แต่บางทีการเทรดเนี่ยมันมีการเชื่อมโยงหลายปัจจัยในการเข้ามาร่วมพิจารณาในการที่จะเข้าออเดอร์หรือการผลักดันตัวเลขของราคานั่นเอง ฉะนั้นแล้วรอดูตัวเลขจริงแล้วรอดูพฤติกรรมกราฟว่ามีแรงหนุนไปในทิศทางเดียวกับกราฟที่เราวิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าข่าวเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวยาชูกำลังเฉยๆนะครับ ที่มาถึงปุ๊บมันก็พุ่งปูดปาดปูดปาดไปอันนั้นเรื่องของเขาเนาะ ตามเทคนิคเราก็ดูกันไว้ว่าตอนนี้โลยกขึ้นมาแต่ราคานะครับ อันนี้ขอให้พิจารณาไว้ก่อน เทรนขาขึ้นมาอาจจะใช่นะครับ แต่ขอให้พิจารณาติดไว้ในใจแห่งหนึ่งนะครับ คือราคาต้องยืนเหนือ ห้าพันหนึ่งร้อย ให้ได้นะครับ ถ้ายืนเหนือได้เทรนขาขึ้นจะก้าวไปต่อเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าราคาไม่ขึ้นไปยืนเหนือ ห้าพันหนึ่งร้อย แล้วล่วงต่ำลงมากว่า สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ อันนี้น่าพิจารณาที่เตรียมจะถือขาลงนะครับ อาจจะถือขาลงในระยะสั้นหรือเปล่า อันนี้ต้องติดตามดู เพราะว่าผมจะไลฟ์เทรดสดทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เวลาหกโมง หกโมงครึ่งจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ช่วงนี้อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปดีกว่าเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้กระชับข่าวข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็มาเทรดกันช่วงข่าวกันนะครับ จะเป็นประมาณนี้ที่ผมวิเคราะห์ไว้เทรนขาขึ้น ขอให้วิเคราะห์ว่า เทรนขาขึ้นออกมาแน่นะครับ แต่ขอให้หลุดยืนเหนือ ห้าพันหนึ่งร้อย ให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่จะถือขาลง คุณต้องรอลุ้นว่า สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยต้องถูกทำลายร่วงลงมา ถ้าร่วงลงมาได้ จะเป็นอะไรที่ดีมากต่ออ่าตัวทองคำที่เราจะกดขา sell ลงมานะครับ ก็จบกันไปแล้วกับการวิเคราะห์กราฟนะครับว่าทองคำจะมีมุมมองไปในทิศทางไหนและข่าวสารมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีแผนนะครับ หรือว่าเพื่อนยังไม่มีแผนก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นี้เรามีนัดกันนะครับ กับตัว อี เอ Auto Trade นะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับ สามารถลงทะเบียนผ่านช่องทาง ไลน์ แอดได้นะครับ แอท เอช สอง ที เอ็ม นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับตัว อี เอ Auto Trade นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้นะ อ่ะ ก็จบกันไปแล้วกับสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ